2,000ขึ้น
ใช่ขึ้น2,000 200ลงทาง
ขอยืดเซตหนึ่งเซตสุดท้ายแล้วพอละไปละไปนอนละ
เอาสองมันแตก
เอาหัวเอาหัวใจแตก
ไม่ครับฟังมาใหม่แล้ว
มีสปอนบ๊อบขาวนะครับราคาเดิมเลย
อยากได้ฟันไหวที่มึงขายกูได้ดีใครก็ได้กูจะไปลืมมึงไปเลย เฮ้ยกูขอหัวมีดเลยดิ กูขอหัวมีดเลยหัวมีดเลย แจ็คก็ขอหัวมีด
พี่2,000ประกันพี่2,000ประกันพี่
มีดอ่ะมีดอ่ะ
แตกสองมันแตก
2,000แตก2,000แตก
แตกแค่นี้แตก
เดี๋ยว
2 กับ 5 2 กับ 5หาที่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 
มี2,000ก็ขายได้ตัวพันหัว เฮ้ยมี2,000ก็ขายได้ตัว
แตกสองมันแตก โอ้ยมีดแรงจัด
ผมขอให้พี่ผมขอ
ชิวจัดเพราะว่าเกิดแตกสปอนบ๊อบแตก หวานเจี๊ยบ เม็ดเฮียมาดิพาวเวอร์เกอร์แตก ได้ครบเซ็ต โอ้ชิวจัด โอ้ยรอตั้งนาน
ดูน้อง ไม่ให้ดูน้อง
ไม่เล่นเซตอะมึงเล่นเลย
เออกูเล่นเอง ไม่ใจเลยเฮีย
ยาออกเนี่ยเดี๋ยวมึงก็รู้
กูอะไรก็ไม่รู้
ขอชิ้นนี่ขอชิ้นหนึ่งพี่ ขอสปอนได้ปะ
เล่นแบบไอ้แก๊งนั้นดิเซตกากแต่เซตโหด
แตกพาวเวอร์เกอร์แตก
พี่หลงยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อย
ขอบคุณครับ ไม่มีบุญคุณเลย
แตก มันวับแตกอีกหนึ่ง
มาขายรับหมดเลยกูยิงมาขายไอ้สัตว์รับแม่งให้หมดนะไอ้ขี้อ่ะ ตอนนั้นยิงเซิร์ฟอะไรนะสวัสดตังก็ให้กูไม่ครบไอ้เหี้ย พี่โอบอกพี่
แตก
คารามูโจอีนี่แทบแดกหนมนะ
กูแล้วกูรำคาญกูบอกกูก็เลิกกันแล้วตอนนี้มันทำไมแล้วก็พิมพ์อะไรอยู่ไม่รู้มันลบแท็กไป แล้วกูก็เลิกกับมันเลย
ครับผม
เหี้ย โอ้
แต่หุ่นมันดีนะ ตัวหุ่นมันดีนะพี่โอ
เอาเขาไม่เล่นกับเราหรอ
มีมีดแล้วตายง่าย
ตายง่ายเฉยอย่าร้อง
ใครลงกับเราวะ
มี
ใครเหนียใครเหนีย
ไอ้พวก กูเกลียดแอดมินแม่งเลยที่ทำศพแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเวลายิงติดศพพ่อมึง
User joined your channel.
ก็ไม่เห็นมีใครออกเลยเนาะ ไม่ได้เสียงอะไรกระจายกูไม่รู้เสียงมันเป็นยังไงกูไม่ค่อยได้เปิดเสียง
มันซื่อสึกไง
เสียงมันเบากูเปิดเสียงเบา
ไม่ถึงอีกแล้วไม่เคยถึงเลยตรงเนี้ย
ตัวถึงได้เหรอ
แล้วมันเป็นพวกของไอ้ที่นั่นแหละเด็กไอ้เฟซชี่นั่นน่ะโมอะไรน่ะ
แตก แล้วมันบ๊อบ
มันเอาเซตฟ้าดัก
นี่ขนาดยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ เล่นลูกฟ้าเล่นเซตฟ้าซองอะมันก็
ผมมันแตก
หลัง
ไม่ใช่ของใช้ของแมว
อ่ะ2,000แตก2,000ใหม่แตก
ไอ้ที่2,000แตกนี่หว่า
ใช่2,000
ใช่2,000แตก
แตกสปอนบ๊อบแตกหนึ่ง
เฮ้ย2,000
ร้อยโดน
กูไม่น่าคนเลย
ของครับพี่ของกับทางแล้วครับ
Behold my wicked brilliance! <laughs>